เรียกว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างส่งความห่วงใยกันอย่างมากมายค่ะ
หลังมีภาพบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นอนให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาล จนทำเอาแฟนๆเป็นห่วงหนัก ซึ่งคอมเมนต์ในโซเชียลต่างก็ร่วมส่งความห่วงใยให้บอสบิ๊กพักผ่อนเยอะๆหายป่วยไวๆสุดค่ะแฟนๆก็ใจชื้นกันแล้ว
ค่ะ ไล่
เพราะแม่แซมมี่แห่งโตเกียวมิวสิกก็ออกมาอัปเดตอาการของบอสว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ บอสมีอาการคัดจมูกเลยมาเข้าพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้อง ดีกว่าซื้อยาเองแล้วรักษาไม่ตรงกับอาการหรือโรคที่เป็น เพราะปัจจุบันมีหลายโรคมากค่ะที่เราไม่สามารถเดาได้ เลยปลอดภัยไว้ก่อนทางด้านบอสบิ๊กเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านช่องทางโซเชียลเป็นภาพขณะที่ตนเองนอนอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมแคปชั่นว่ารับงานวันละสามงานได้แล้วครับ
โดย
ไม่ต้องห่วง หมอดูแลดีมาก นอนหลับฝันดีครับหนี้สินก็ไม่มี แต่เราขยันเกิน คนบ้างาน ซึ่งหลังจากให้น้ำเกลือเสร็จ บอสบิ๊กก็ถอดสายน้ำเกลือไปลุยงานต่อ ซึ่งทางด้านโรงงานผลิตแคบหมูหนุ่มฟินแลนด์ก็ได้โพสต์ภาพแซวบอสบิ๊กว่าได้ยาวิเศษสิครับ คือหายไวแท้ ก็ทำเอาแฟนๆต่างแซวไม่หยุดค่ะว่าบอสหายป่วยเร็วขนาดนี้ได้ยาดีจากเพื่อนสนิทแน่นอน ซึ่งทางด้านโรงงานผลิตแคบหมูหนุ่มฟินแลนด์ก็ยังชงเข้มๆ โพสต์ภาพ เอ ไอ ที่น้องเบสเข้ามาเฝ้าบอสบิ๊กพร้อมแคปชั่นว่าแม่เฝ้าพ่อป่วยไม่สบาย ถึงรูปจะ เอ ไอ แต่อีกไม่ไกลก็คงจะได้เห็นจริงจ้า
โอ้ยเจ็ดมันได้ยาวิเศษเนาะข่อยเงือดเจ้าแห้งแห้ง
ขอหมอออกจากโรงพยาบาลบ่อยู่
<laughs> โอ้ยกับ
หมอบอกให้อยู่บ่อยู่
โอ้ยกับโพด
มาเหตุงานต่อถ่ายคลิป
พูดน่ะเพิ่งเนี่ยพี่น้อง
โปรโมทร้านต่อ
อันข่อยเงือดว่าเป็นหยังเด้
ประหยัดมันมากโพด
อันจิ้มแขนปั๊บหาวดงดงปั๊บเจ้าเฮ็ดได้วันข่อยก็จะปิ่นกับเจ้าเลยวะอีหลีความอ่อนแอไม่เคยแสดงอ่อนเอ่อให้ใครเห็นด้วยข่อยบอกตรง
มาถ่ายคลิปร้านพี่ขับแบบว่าแบบโปรโมทพอดีระว่างสองวันไง
คือ
เดี๋ยวไป on tour ยาวๆถึงสิ้นเดือนก็ไม่ได้มาถ่าย
คืออันข่อยกลับมาครับเจ้าเจ้าสังเกตบ่ในร้านเฮาบอด
อืม
นี่จะตออแอ
ลูกค้าใหม่เยอะมากเลยกลับมาจำหน้าลูกค้าไม่ได้เลย
รอ ใช่
เด็ก host ก็มาใหม่เยอะนะ
เด็กโฮสนั่นแหละมาใหม่จนข่อยจำบ่ได้เด้เครื่องต่อเครื่องเลยรอบนี้
ว่าไปไปโดนไลฟ์สิ
เมียนไปเป็นเกือบเดือนเลยเด้เอ้ากลับมาคือมีแต่จิ้มลิ้มแท้แต่ละคนแหม
อืม เด็กใหม่เยอะมีแต่เด็กหล่อๆ
ใช่ลงมากทุกคนต้องรีบมา
คือถ้าอยากให้เห็นเด็กหล่อคือมาร้านนี้เลย
นี่นี่นี่มาฟินครับเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่คือหน้าตาดีมากคือบอกเลยว่า สิบ
พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่ วันต่อไปออกงานแล้วก็ on tour ยาว
ใช่ โชว์ใหม่
โชว์ใหม่ บอกให้เลยว่า ใครไม่ดูลงเทพรอบนี้พลาดมาก
โชว์ใหม่เยอะมากขอบคุณครับ
เออพลาดสุดๆ ต้องมา
โชว์ใหม่เยอะมาก
สนามแรก อ่าที่ปากช่องของนบเนาะแล้วก็กินซ่า
ใช่ครับ
ปริมณฑลแล้วก็ชลบุรี
ถูก
ทุกคนรีบมาเด้อไม่เห็นมาแก่แล้วเนี่ยเราพอสมัยแล้วก็สิไปเรียนถึงพระเจ้าเบิ้งก่อนละ
มาโหลดตันดังซื้อดอก
จวดที่น้องจวด
ทำโชว์ต้อนรับ เบสคำสิงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ เออ ทำโชว์ต้อนรับเบสคำสิง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ